สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตยืนอยู่บนสะพานลอยใกล้ๆกับแยกประตูน้ำครับ จะพามาดูความคืบหน้าล่าสุดในการรื้อถอนตลาดเฉลิมลาภครับ ก็มีการรื้อถอนมาจะปีหนึ่งแล้วครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีความคืบหน้าในการรื้อถอนเป็นยังไงใกล้จะเสร็จหรือยังตามไปดูกันครับ บนเนื้อที่กว่า เจ็ด ไร่ของตลาดเฉลิมลาภแห่งนี้ เคยเป็นทำเลทองของย่านประตูน้ำครับ เพราะว่าเป็นแหล่งค้าปลีกค้าส่งหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ถือว่าเป็นแหล่งค้าปลีกหรือค้าส่งที่ถูกที่สุด อีกแห่งหนึ่งในใจกลางกรุงเทพมหานครที่มีชาวไทยและชาวต่างชาติ เวียนมาจับจ่ายซื้อหาของใช้หรือว่าของที่ระลึกหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอยู่จำนวนมากก่อนหน้านี้ที่จะรื้อนะครับ ด้วยกาลเวลาที่ตึกและชุมชนเฉลิมลาภแห่งนี้ได้ถูกใช้งานมานานกระทั่งมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาที่บอกมาค่อนข้างจะยาวนานครับทำให้จะต้องมีการรื้อใหม่อีกทั้งตึกใหม่ๆตึกที่มีความทันสมัยที่อยู่รายล้อมตลาดเฉลิมลาภแห่งนี้ก็มีส่วนทำให้ตลาดเฉลิมลาภดูมีความทรุดโทรมและก็อาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่อยู่ในตลาดเฉลิมลาภหรือชุมชนเฉลิมลาภแห่งนี้ด้วยครับจึงจำเป็นต้องมีการรื้อถอนหรือว่าการรื้อเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆพัฒนาเป็นสิ่งใหม่ๆให้มีความทันสมัยและเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันมากที่สุดครับ และในที่สุดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ยกเลิกสัญญาเช่ากับผู้เช่าทั้งหมด และก็มีการเวนคืน มีการบังคับกฎหมายเพื่อให้ย้ายออกจากที่ตลาดเฉลิมลาภครับ ซึ่งทำให้ทั้ง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด สัญญาจะต้องย้ายออกจากตลาดเฉลิมลาภแห่งนี้ เพื่อให้ผู้รับเหมาหรือรับสัมปทานรายใหม่ นั่นก็คือบริษัทแพลทินัมสแควร์จำกัด เข้ามาพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ แต่ว่าก็มีการยื้อกันอยู่นานพอสมควรครับ ยื้อกันไปยื้อกันมา สุดท้ายก็ต้องยอมย้ายออกแล้วก็อยู่ในระหว่างการรื้อถอนอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ โดยระยะเวลาการรื้อถอนจะมีเวลาทั้งหมด หนึ่ง ปีครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา และจะหมดสัญญาในการรื้อถอนเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นี้ครับ เราก็จะเห็นว่าผู้รับเหมาในการรื้อถอนนำรถแมคโครหรือว่าเอ่อเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการรื้อถอนเข้ามาเป็นจำนวนมากครับ หลายคันอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะเร่งรื้อถอนอาคารตลาดเฉลิมลาภแห่งนี้ ให้ทันภายในสัญญา หนึ่ง ตุลาหกห้า นี้ ก็คาดว่าน่าจะทันอยู่ครับ เหลือเฉพาะในส่วนฐานหรือว่าเหลืออีกไม่กี่ชั้นเอง จากที่สังเกตดูก็เหลือเฉพาะตรงด้านข้างขอบๆนะครับ ก็จะอีกไม่นานน่าจะเสร็จทันตามเวลาในการรื้อถอนครับ เป็นช่อง Walking Thai Trip จะไม่ติงก็ไม่ได้นะครับ ในการรื้อถอนครับ ผมขอติงนิดนึงว่าผู้รับเหมาควรจะมีการกั้นหรือว่ามีสิ่งที่มากั้น กั้นเขตแดนระหว่างการเดินของประชาชนก็จะเห็นว่าอยู่ด้านบนก็จะเป็นระหว่างการรื้อถอนใช่ไหมครับ ด้านล่างก็จะมีคนเดิน เพราะฉะนั้นผมกลัวว่าหรือเกรงว่าจะมีอะไรหล่นลงมาหรือว่าพังลงมาได้ครับ อีกทั้งป้องกันฝุ่นละอองอะไรเงี้ย ฉีดน้ำฉีดอะไรบ้างก็ดีเวลาระหว่างการรื้อถอนนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจายไปในบรรยากาศ หรือว่าทำให้เกิดเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นมลพิษต่อเอ่ออากาศในกรุงเทพมหานครอีกครับเนี่ยเห็นไหมก็เอาอะไรมากั้นกั้นเขตแดนระหว่างคนเดินกับระหว่างที่รื้อถอนอยู่ให้เป็นกิจจลักษณะครับ เพื่อความปลอดภัยและก็การทำงานที่สะดวกมากขึ้นด้วยครับ สุดท้ายแล้วผู้รับเหมาจะทำหรือไม่ทำน็อตก็ไม่ได้บอกว่าจะบังคับให้ทำนะครับ แต่ว่าเพียงแต่พูดในฐานะที่คนมองจากด้านนอกนะครับ ก็ถ้าทำได้ก็ขอบคุณมากๆครับผม อย่างไรก็ตามตลาดเฉลิมลาภแห่งนี้ก็ยังอยู่ในความทรงจำของพี่น้องคนไทยหรือว่าคนกรุงเทพที่เป็นตลาดที่คับคั่งไปด้วยผู้คน และก็ชาวต่างชาติที่มาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าซื้อของที่บริเวณตลาดเฉลิมลาภรวมทั้งการเดินทางไปมาท่องเที่ยวในระหว่างตลาดเฉลิมลาภแห่งนี้ที่มีความคับคั่งมากในอดีต สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ